Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people.
สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปคุยจบหลังวิ่ง 42 นะครับบางแสนนะครับเราจะมารีวิวกันว่าวิ่งจบยังไงใช้วิธีไหนนะครับแล้วขั้นตอนการซ้อมของผมที่ผ่านมาผมซ้อมยังไงนะฮะถึงวิ่งจบได้นะครับก็เป็นสำหรับ มือใหม่แล้วกันนะครับคนที่อยากจะไป เรียกว่าอะไรไปพิชิต 42 นะครับ คือมาราธอนที่ไหนก็แล้วแต่คือใครที่อยากจะมาวิ่งอยากจะลองไปจบมาราธอนดูนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าผมซ้อมยังไงผมเตรียมตัวยังไงแล้วรีวิวสนามที่วิ่งมาเนี่ยบางแสนมันเป็นยังไงมันดีไหมมาก็เดี๋ยวไปคุยกัน เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ๆเขาที่ผ่านงานบางแสนกันมาอย่างโชคโชนนะครับ
ดูดิ มาคุยกัน กับน้าแล้วผมยืนอยู่นี้
แล้วก็ อีกคนหนึ่งครับเพื่อนผมครับแชมป์ว่างนะครับคนนี้ก็จบ
มาชี้อันนี้ผมไม่ได้ไปสวยสุด
มา
ไง
อันนี้ก็คือ
ยังไม่เท่าไหร่ไง
เหรียญทั้งหมดนะครับที่พี่เขาวิ่งกันมานะครับแล้วนี่ก็คืออันนี้คือเหรียญอะไรพี่
แล้วดู แล้วพี่จัดก็บอก
5 ปีก็จะได้เหรียญอันนี้มาครับอันใหญ่สุดนะครับอันนี้เท่ว่ะทุกคนคือต้องไปวิ่งครบ5 ปีครับก็จะได้7 ปีจะได้ผ้าหน้าด้านนะครับพี่บอกจะได้ผ้าหน้าด้าน แล้วก็ปีล่าสุดก็เป็นอันนี้นะครับ ผมได้มาก็มีคนบางคนไม่ได้ครับ
แล้วบอกเหรียญนี้สวยสุดด้วยเลยแล้วผมไม่ได้ไปสมัครแต่ไม่ได้ไปแม่งโคตรเจ็บเลย
มีไม่ได้ไปเลยครับพี่โฟวิ่งมากี่ปีแล้วพี่สำหรับบางแสน
3ครับ
3 ปีนี้ลงแต่ว่าไม่ได้ไปญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับรอบปีที่4ไม่ได้ไป แล้วน้ามาบอกว่าปีนี้เหรียญมันสวยด้วย
พี่
แล้วผมแม่งไม่ได้ไป
พี่มีหลักการซ้อมไงพี่ก่อนไปบางแสนสำหรับแนะนำน้องๆมือใหม่ที่อยากจะจบมาราธอน
ซ้อมวันละ5 โลพอครับปีนึงก็ได้แล้วนะผมว่า
5 โลเนี่ย
เอาแบบคนไม่มีเวลา
เอาไม่มีเวลาใช่ไหมจบได้
คนไม่มีเวลาจบได้ผมลองมาแล้วครับ
6 ชั่วโมงอะไรก็ทันใช่ไหมพี่
แต่ไม่ต้อง ไปซีเรียสเรื่องเวลานะครับเอาว่าแค่วิ่งจบพอครับ
ไปวิ่งจบพอ
วิ่งเพื่อสุขภาพ
save แรง
แต่ถ้าเกิดจะเอาวิ่งทำเวลาจริงๆเนี่ยคงจะต้องลงคอร์ดมีตารางซ้อมดีๆครับ
ต้องมีตารางซ้อมดีๆนะ
เหมือนน้าอย่างเงี้ยเหมือนน้าอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ลงขอร์ดไม่ได้ลงอะไรพี่ผมก็ซ้อมไม่ดีฮะ อันแต่งกายรองเท้าเสื้อผ้าอะไรยังไงพี่มีแนะนำไหมแล้วแต่ถนัด
โอ้อันนั้นมันเป็น มันถ้าเกิดมีรองเท้าด้วยมันจะกระตุ้นทำให้เราอยากวิ่ง
รองเท้าใหม่นะพี่นะ
รองเท้าใหม่ใช่มันจะช่วยได้นะชุดใหม่รองเท้าใหม่มันก็จะเพิ่มให้แบบเฮ้ยต้องซ้อมไว้ต้องวิ่งไว้ แต่เราไม่เปลี่ยนเงี้ยเราก็วิ่งไปเรื่อยมันก็ไม่มีไฟเนี่ยไม่มี เป้าหมาย
ต้องเปลี่ยนหน่อยนะพี่
ต้องเปลี่ยนหน่อยครับต้องเปลี่ยนหน่อยเพราะถึงเวลามันก็ซ้อมไปเรื่อยๆรองเท้ามันก็พังแล้วแหละ ถึงเวลานั้นแต่
เดี๋ยวแล้วพอถึงการแข่งก็ซื้อใหม่เลยคู่หนึ่ง
อย่าอย่าอย่าอันนั้นเตือนแล้วผมลองมาแล้วครับกัดเท้าครับ
อ๋อ
กัดเท้าเลือดสาดเลยผมควรจะต้องเอามา
อันนี้
burn ก่อน burn ยางก่อน burn รองเท้าดูก่อนครับว่าใส่แล้วมันจะกัดไหมเราจะแก้ไขยังแก้ไขทันไง
เอาให้ชินก่อนเอาให้อะไรก่อนเนาะพอถึงงานหน้างานจริงเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
เอาให้ชินใช่ใช่ครับนะ ใช่ครับถึงหน้างานเราแก้ไม่ได้แล้วครับ
อันนี้คำแนะนำจากพี่โฟนะครับที่วิ่งมา3
เลือดสาด
ปี 4 ปีปีล่าสุดไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปอ่ะพี่เนี่ยเหรียญสวยแล้วพี่ทำไมพี่ไม่ได้ไป
สู้ๆครับ ช้ำครับ
โอ้ครับผม
ครับ
พี่ฉัดนี่กี่จบมากี่ครั้งแล้วพี่
สวัสดีครับ 6 ครั้งแล้วครับ
ล่าสุดก็ไปกับผมมาเนาะ 6 ครั้ง
ครับครับล่าสุด 6 ชั่วโมง40 ถึง 50อะครับ
ก็จบนะพี่
จบครับ
พี่มีคำแนะนำไงให้กับคนที่มันจะแบบ
นี่คำแนะนำอยู่ข้างล่างนี่
มือใหม่ แบบอยากจะมาลองวิ่งให้จบมาราธอน42บางแสนไหมพี่ซื้อรองเท้าใหม่
ซื้อรองเท้าใหม่ครับจบเพราะรองเท้าใหม่ครับแต่ไม่ได้ซ้อม
<laughs> วิธีซ้อมอะไรไม่มีเลย
ไม่มีผมก็ไม่ได้จะแนะนำยังไงครับมันไม่มีจริงๆครับ
พี่ฉัดเนี่ย ทุกคนพี่ฉัดไม่ได้ซ้อมนะครับไม่ได้ซ้อมเลยครับซ้อมน้อยมากนะครับ
ครับ ไม่ได้ซ้อมครับ แต่อาศัยว่ามันวิ่งสะสมมา
บุญเก่าไหมพี่
ครับบุญเก่า9 ปีกิโลก็เคาะอยู่นะครับแต่ว่า2 อาทิตย์ก่อนจะไปวิ่งไม่ได้ซ้อมจริงๆไปก็มีพี่คนนะท่านประธานเนี่ย
อ๋อ
ให้บอกวิ่ง heart rate 150ก็คุมเวลาให้ได้ครับ
เราต้องคุมเขาไปใช่ไหมครับ
ตัด cut off ทุกระยะที่เขาตัดนะครับใช่
ประคองเขาไป อ๋อเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ประธานนะครับเขามีคำแนะนำยังไง
ครับ คนนี้แหละครับสุดๆครับ
สุดๆแล้วนะครับ
ครับไอดอล
<laughs> วันนี้ก็จบเยอะสุดใช่ไหมพี่
แต่เราดูภายนอกเราอาจจะดูไม่ออกนะครับ
โอ้โห
ครับผมไม่ออกครับ
<laughs> นี่ครับสวัสดีพี่อู๋ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่อู๋จบกี่ครั้งแล้วพี่
บางแสน 5 ครั้งครับ
5 ครั้งแล้วใช่ไหม
แต่หน้าด้านไป7 ครั้งแล้วแหละ
พี่มีเหรียญอันคือเหรียญของพี่ใช่ไหมเหรียญอันนั้นเหรียญ5 ปี
ใช่ครับใช่ครับ
7 ปีจะได้ผ้าหน้าด้านใช่ไหมพี่
ใช่ จริงๆมันก็น่าจะได้7แหละแต่ผมไม่จบ2 ครั้ง
ด้วยร่างกายใช่ไหม
ป่วย
อ๋อ
เป็นคนอ่อนแอ
เสียดายนะพี่นะ
ที่ไม่จบเพราะมันอุบิเหตุอะไรมันไม่ใช่น้องๆ
เออ
<laughs> นี่
มา
เหรียญ5 ปี
ทุกคนเนี่ย5 ปีของพี่อู๋นะครับ
ครับ
เนี่ยผมก็อยากได้นะก็เท่เลยอะ
ไม่ต้องไปถ้าอยากได้ขายต่อ150
<laughs> จบทุกคนไม่ต้องไปเดี๋ยวกูซื้อแล้วกูก็ไม่ไปแล้ว
ได้เลย 150 ไม่เหนื่อยด้วยคุ้ม
<laughs> อันเดียวพอไม่ต้องเหนื่อย <laughs> พี่มีคำแนะนำไงกับ เพื่อนๆน้องๆที่ใครที่แม่งอยากจะไป อยากลองจบมาราธอน42ไม่ว่าจะสนามไหนก็แล้วแต่พี่เตรียมตัวไงมั่ง
เตรียมตัวก็คือ มึงเตรียมตังก่อนเลย
อ่า
มึงสมัคร
ฮะ
นะสมัครล่วงหน้า 2-3 เดือนอะไรก็ว่าไปพอสมัครแล้วก็ซ้อม
อืม
เอาให้สม่ำเสมอ
พี่จะซ้อมหรือเปล่าพี่บอกเขาอะ
ก็สม่ำเสมออยู่แต่
วันละ 3 โลเนี่ยนะ
วันละ 3 โล อะไร ก็ซ้อมไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าหวังแค่จบอ่ะ ถ้าหวังแค่จบก็ไปให้มันเบาๆ
<laughs>
ไปแบบ
ไม่ต้องห้าวเปิดเนาะ
เราซ้อม 3 โล 4 โลเราก็ต้อง ไปแบบคนเจียมตัวไม่ต้องเสือกสดไม่ต้องลั่นไม่ต้องแบบว่ากูแรง
อย่า สดไม่ต้องลั่น
ไม่ต้องเราต้องรู้ตัวก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสามารถจบได้ซ้อม3โล 5โลก็จบได้
เรื่อยๆนะ พอจบมาจบได้ เตรียมตัวไปหาข้อมูลเยอะๆอะไรนะพี่
แต่ก็ สำคัญนะอย่าลั่น
จะลั่นอย่างเดียว
แล้วก็ซ้อมให้มันสม่ำเสมอไม่ต้องเยอะเอาเท่าที่เราไหว
เอาลมไหวเรามีเวลานะ
แต่ละคนมันมีหน้าที่การงานนะมันไม่ใช่ว่า
อันนี้คำแนะนำ ไม่เท่ากัน
อยู่ซ้อมได้ทั้งวี่ทั้งวันก็ เอาเท่าที่ไหว
อันนี้คือแบบ วิ่งจบนะทุกคนวิ่งจบนะไม่ได้แบบเอาเวลาเอา new PB
เอาแค่วิ่งจบอ่ะ
หรือมึงจะไปเอาคิงคองอะไรนะมันก็ไม่ได้นะดูเราด้วยนะเราทำงานเราอะไรด้วยนะ
มันก็ต้องดูหนังหน้าตัวเองด้วย
<laughs> ไม่ใช่แบบเฮ้ยกูจะเอาคิงคองไอ้เหี้ยซ้อมมาละ3 โลมันก็ไม่ใช่นะทุกคน
มันไม่ได้
อันนี้คือแบบจบ
เอาแค่จบ
แค่จบนะเอาครับ
ไปเรื่อยๆ
ได้ไปพิชิตมาราธอนได้ไป1 ในเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้อะไรนะทุกคนนะเนี่ยตามนี้นะครับนี่ตามโค้ชพี่อู๋นะครับ
อะไรประมาณนั้นไม่ต้องไปกลัวมันมากมันก็แค่
เดินทางไกลนะลูกเสือ
42ลูกเสือเดินทางไกลมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ต้องไปให้เกียรติอะไรมันมากมันก็แค่วิ่ง
มันไม่ใช่นะพี่มันไกลนะเว้ย <laughs> นะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
ไม่ไหวก็รถแดง
ไม่ไหวเราก็ขึ้นรถก็แค่นั้น
นี่ครับนี่เป็นคำแนะนำดีๆจาก
มันไม่ได้น่ากลัวถ้าเราไม่ไหว
พี่ประธานของเราทุกคน
ก็แปลว่าก็กูไม่ไหวไงไม่ไหวมึงก็ขึ้นรถไปสิ
ก็ไม่เป็นไรทุกคนมันไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้เรื่องน่าอาย
ก็ไม่เป็นไรไม่จบก็ไม่ตาย มึงได้กลับบ้านมาอยู่กับลูกกับเมียก็จบนั่นคือจบ
นี่นะครับ นี่คือคำแนะนำดีๆ
มันไม่ใช่จบที่42เมื่อไหร่อ่ะถ้ามึงวิ่งเข้า42แล้วกลับมานอนง่อยที่บ้านมันก็ไม่ใช่
ฮะ มันมีอีกหลายสนามใช่ไหมพี่ เยอะแยะ
อะไรนะมาราธอนแรกมีครั้งเดียวครั้งที่สองมึงก็มีครั้งเดียวครั้งที่สามมึงก็มีครั้งเดียว
มาราธอนน่ะ ก็ไม่เดียว <laughs> ครั้งเดียว
ไม่ต้องซีเรียสไม่จบคือไม่จบ
แล้วทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ
ไปเรื่อยๆเปื่อยๆ
มีหลายสนามทุกคนจอมบึงบุรีรัมย์อะไรก็มี
เตรียมตังค์ไว้เยอะๆเตรียมตังค์ไว้เยอะๆ
นะเตรียมตังค์ไปเที่ยวซะมากกว่า <laughs> โอเคขอบคุณพี่อู๋นะครับเอาคำแนะนำ
ครับ
ที่เป็นยูทูบเบอร์ครับแชมป์ว่านะครับอันนี้แชมป์ว่าก็ไปกับผมมา
ครับผม
ยังไม่ไปครับ
ใช่เนี่ย
ไอ้นี่มันไม่ใช่ของคุณเหรียญน่ะ <laughs> คุณจบกี่ชั่วโมงคุณแชมป์
สี่ล่าสุด4:48 4ชั่วโมง 48
นี่นะครับนี่48ทุกคนเป็นไงจบปีกับผมด้วยผมจบ5
ครับผม
ชั่วโมง 52 พี่แชมป์เนี่ย
ใช่แต่จริงๆตั้งไว้สี่
มีคำแนะนำยังไงกับสำหรับคนที่มันแบบอยากจะลองมาวิ่งมาราธอนอยากจะลองจบดู
คำแนะนำอย่างเดียวคือมันต้องลองว่ะมันผมว่านะมันเป็นสิ่งที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมันน่าทำ ถ้าเราถ้าใครอยากจะทำสักนิดเนี่ยผมว่า เชียร์เต็มที่เลยไปเถอะวิ่งเท่าไหร่ก็ไปก่อน
หนึ่ง มันคือ 1% บนโลกนะทุกคนที่จะมาจบมาราธอนเนี่ย
เออใช่มันคือแบบ พอมันผ่านไปแล้วมันจะแบบโหมันได้หลายๆอย่างนะทั้งได้ความเจ็บป่วยได้
ใช่ <laughs> ลูกเมียดา
ดูเมียด่า
นะทุกคน
ทะเลาะกับตัวเอง
มันมีหมด
ตะโกนด่าให้พรกลางสนามอะไรอย่างนี้
ได้คือมันคือหนังชีวิตทุกคนก็คือง่ายๆทุกคนถ้าคือทุกคนจบมาราธอนได้อะชีวิตที่เคยผ่านลำบากมาคือแม่งจิ๊บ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 
เอออ๋อเราผ่านไปได้เว้ย
ใช่ผ่านไปได้คือแบบเฮ้ยมาราธอนกูยังจบเลย
ใช่ใช่
เรื่องปัญหาชื่ออะไรเข้ามาแม่งแบบสบายใช่ไหม
ได้สบาย
แล้วพี่แชมป์ซ้อมยังไงพี่ ก่อนไปเนี่ยพี่ช้อยมาซ้อมถึงนะครับพี่แชมป์มาซ้อมกับผมแต่พี่แชมป์ซ้อมถึง
ก็ พยายามซ้อมเพิ่มระยะเข้าไปทุกอาทิตย์เนาะทุกวันอาทิตย์ผมก็จะเพิ่ม ไอ้10เราวิ่งได้อยู่แล้วก็เพิ่มเป็น15 21แต่ผมเวลาน้อยมันก็เลยเพิ่มทีละ5อาทิตย์ละ 5
วิ่งเพจที่เราถนัดใช่ไหม
pace เราถนัด
พวก
pace สบาย pace สบาย
เสื้อผ้าเกียร์รองเท้าเราอะเอาที่เราถนัดที่เราชอบ
อ่า จริงๆเขาจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าผมอยากเล็งระยะยาวไว้พี่โอ๋เขาบอกว่าให้ฝึกวิ่งรองเท้าบาง
อ่า นะ อ่า
ฉะนั้นสมมติเรามี4 เดือน2 เดือนแรกเกือบ3 เดือนนะผมวิ่งเท้าบางเพื่อเอากล้ามเนื้อขา
อ่าฮะ สร้างกล้ามเนื้อนะ
แต่ว่าไอ้เดือนสุดท้ายเนี่ยก็มาซ้อมกับรองเท้าที่เราจะใช้วิ่งจริง
อ
เพื่อืให้ชินเพราะว่าตอนซ้อมมันบางแต่ตอนแข่งรองเท้ามันหนา
ม อ่า มันก็จะ
เราสร้างกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็เสร็จแล้ว
ปรับเปลี่ยนไปสร้างกล้ามเนื้อมาก่อนนะทุกคนอันนี้คือคำแนะนำจากพี่แชมป์ครับพี่แชมป์ก็คือจบเวลาดีนะครับก็คือดีกว่าผมอ่ะนะฮะอันนี้ขอบคุณสำหรับคุณแชมป์ว่างนะครับยูทูบเบอร์กาแฟชื่อดังทุกคนนี่นะครับทำตามได้ครับเราต้องว่างจริงๆนะครับก็ถึง
ใช่ครับ ได้ฮะครับผม ครับผม ได้ฮะ
มาวิ่งนะครับช่วงนี้น่าจะไม่เป็นแชมป์ว่างแล้ว
ไม่เป็นไร
เป็นแชมป์ยุ่ง
แชมป์ยุ่งแชมป์ยุ่งจนด้วย
แชมป์จน ช่องใหม่ช่องใหม่อะแชมป์จน
แชมป์จน แชมป์จนจังแชมป์จนจัง
แชมป์จนจัง
แชมป์จนจังฮะ
คือคำแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เขาจบ 42 กันมา หลายท่านนะครับที่จบมาหลายปีแล้วนะครับของผมก็เพิ่งจบปีนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังของผมบ้างนะว่าผมซ้อมยังไงผมเตรียมตัวยังไงผมอุปกรณ์สวมใส่อะไรของผมยังไงนะครับอันนี้คำแนะนำจากพี่ๆครับก็ เหมือนจะไม่ได้อะไรอะฮะ <laughs> เหมือนจะได้ของพี่แชมป์คนเดียวครับผมถึงไม่ได้อะไรเลยครับเพราะพี่เขาไม่ได้ซ้อมกันนะฮะเขาวิ่งกัน3 โล 5 โลนะฮะเดี๋ยวไปฟังของผมบ้างนะฮะ
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?